มาครับลุยกันต่อในเกมที่สามครับ OneTeam กับ เค เอฟ ซี Talon
Yeah.
โอ้แล้วเป็นเทนโดยดิฟเซนนะครับว่าเป็นหนึ่งตัวที่ดิฟเซนเล่นได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับตัวนี้ โอ้แล้วนี่ลงมาเลยนะครับเนี่ยเอาหลุนๆลงมาด้วยนะครับเอาหลุนๆลงมาด้วยนะครับ
เอาลงมาก่อนคือปล่อยหนึ่ง
ผม
wave เลยเนี่ยนะเขาจะเสียหนึ่ง
เดบเบิลครับพี่ซี่
wave แอะไปโดนปั๊บครับล้างยังไม่มีและโดนดึงตึงกลับไปอ่ะแล้ว
โดนนะน่ะ อ้าว
skill มาอ่ะพลาดก็จริงแต่เขาได้อยู่นะ
อันนี้ปกติ
เออ
ปกติปกติ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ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 ้ย
โอ้โห รูใส่หนึ่งทีแต่
โอ้ย
เอ็น เค กระโดดมา Eye of Ember หมูพีเจ็บหนักกดแข็งพยายามจะหลบครับและสวนใส่กลับก่อนที่ตัวเองจะตายและแยกละหลบขวาโอ้โหและดูด้านขวาดันมีคนมารับครับเจอเก็บตัวหมูพีมาได้แล้วสับเข้าไปต้องถอยแล้วครับดีฟ็อก
พี่ฟอก โอ้เออไม่ไม่พีบอกไปเล่นตรงนู้น
อืม เดินมาแล้วครับกีล่าครับกระโดดมาครับลง skill ใส่ทุกอย่างครับจะเก็บตัวนี้ให้ได้แต่เขากดแข็งพยายามจะหลบเบสเลตออฟซัมชันมา เอ็น เค กระโดดใส่หมูพีหมูพีโดนหนักครับเรียบร้อยครับ เอ็น เค เก็บได้โอ้และดีฟ็อกโดนยิงด้วยเรียบร้อยไปหนึ่งตัว เอ็น เค double kill
โอ้ไม่ชักจะไม่ใช่ค่อยดีแล้วนะครับเออ
ไม่สวยครับและเอเลสครับเข้ามาและ stun โอ้แล้วกดกระโดดหลบได้สวยครับเอเลสครับสติยังดีอยู่ครับและยิงอัดครับเอ็น
อุ้ย โอ้ย
เค ไปเลือดน้อยมากๆแต่ว่าป้อมล่างครับคาอีกครับรัวใส่สิ่งก่อสร้างครับและเก็บป้อมได้ไหมเหลืออีกนิดเดียวได้ฮะ
ได้แหละ มาดูกันต่อครับผม แต่เจอตึงจริงนะครับผมไม่ได้พูดเล่นๆนะครับ
โอ้ยตันไปแล้วครับ
โดนนะน่ะ
เล็งที่ เอ็น ที ซี โดนด้วยครับแต่ว่ายังพอหนีได้อยู่เบสเซอร์แล้วฟิกเกอร์ตามมาแล้วหลุนๆครับพยายามจะตามต่อต้องฟิกเกอร์หลบด้วยครับ
เฮ้ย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 
เอ็น ที ซี
โอ้คือแม่นมากเลยครับใครอีกครับแล้วก็ไปเนี่ยมีเจอเจออยู่พร้อมเล่นตลอดแล้วข้างบนครับ
แต่ไม่มีเบสเซอร์อัพชั่นครับแล้วได้วาหวามาครับ
อ้าว
เจอมาก็ไม่มีอติช่วยอยู่แล้วครับวาหวาพลาดด้วยฮะ
อ่า เผลอไม่ได้ครับ
โอ้น่า
ตะคุบเก่งนะอ่าตะคุบดีครับ
อ๋อน่าจะเป็นดีฟ็อกครับฟิกเกอร์มาแล้วจ้าเอ๋เจอตรงกลาง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเคครับ what
เอ็น เค ครับเดินผ่านหน้าตาเฉยครับเป็นเลนที่ไม่น่าจะเดินตรงนั้นฮะ
ถึงจะบอกว่ามีเอเลเซคันนะครับแต่ว่าอย่าลืมว่า เค เอฟ ซี Talon เขาซ่อมตังตัวเองอยู่นะครับไปเลยที่เขาซ่อมครับ
ใช่ครับเนี่ยแต่ด้านบนเมื่อกี้พูดค้างไว้ดีฟ็อกน่าจะกด flicker แล้วลากกลับมานั่นแหละครับ
อ่ะทำสวยแล้วเหมือนจะโฟกัสตรงกลางกันอยู่ด้วยใช่ไหมอืมไปโดน double double ไปโดนไปโดนเจ้านอนนะครับ
อ่าใช่
เอ็น ที ซี ก็เลยอาหายตรงนั้นเลยครับ
ไอ้ตันโดนเอเลสครับและคาอีกยิงอัดรัวๆและฟิกเกอร์ยัดใส่เลยครับโอ้โหใจเขาดุดันจริงๆ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โคตรเดือดครับเกมนี้ OneTeam กำหมัดกับความแค้นนะฮะโอ้โหมาซัดในเกมนี้เล่นอย่างแบบ original ฮะ OneTeam ครับ ไป ใส่ไป
เลือกเล่นเลนนี้ไม่ดีแล้วครับ
ใส่ไป
Talon
เนี่ยฮะ
ไปรอดักตรงกลางครับโอ้และวิ่งมา stun double trouble ครับผ่านหลังแต่คนที่กำลังตายกลายเป็น
โอ้ยดับเบิล
เอ็น เค ครับที่โดนลุมไปครับแต่มีคนกดแข็งพยายามจะเอาตัวรอดนั่นคือ เอ็น ที ซี และปาดออกขวาครับแต่โดนครับวาง skill จากวาหวาอยู่ครับและดีฟ็อกก็พยายามจะหนีแต่รำจากลุนหลุนเก็บดีฟ็อกได้ครับและเสียสาม
โอ้โห
เค เอฟ ซี Talon
เดือดจัดครับจังหวะการเข้าตะคุบ เอ็น เค เหมือนดีครับแต่ว่าคนอื่นครับได้เล่นตามกำหนดเกมหมดเลยครับ OneTeam เกมนี้ on fire จัดๆฮะ
วางมาทุกอย่างครับแต่หลุนหลุนจะเอาครับไอป๊อตจริงดิเลียวลี่เนี่ยแล้วกดแข็งครับไอป๊อตรอจังหวะอยู่แต่ว่า
What
skill โหลดไม่ทันแต่ข้างบนครับต้องกลับไปกันก่อนฮะ Talon
OneTeam มาเหมือนเดือดครับยังไงต่อฮะ
เอาครับหมาหมูพีครับต้องเลือกที่จะลูดคนหรือลูด creep ครับแต่ตอนนี้ครับโอ้โห buff แล้วตัวของ Dark Slayer ครับมันดันขึ้นด้านบนและแถม wave creep หนึ่ง wave ครับป้อมด้านบนตกเป็นของ OneTeam แน่ๆแล้วฮะ
อืม
ถึง
นั่นแหละ ยิงไปเช็คครับ
ยิง stun ไปโดนเอลสูนะนะนะเอเลส
โดนด้วย
แต่ไม่มีใครอยู่ใกล้ๆครับ
หัวดูดครับผมเต้หัวดูดครับเกมนี้ หัวดูดจัด
โอ้ยแล้วได้หวาเฉยเลยครับวอตเดินเป็นเอเลสครับยิงปั๊บ
เฮ้ย what วูบ
โอ้น่าจะ burst damage จากไอปอสก่อนอ่าอาจจะมีสิทธิ์
อ่าแล้วก็โดนยิงใช่ไหม
ใช่ฮะ
มองในแง่ดีครับผม
และเขามาเปิด God Slayer แล้วด้วยครับแล้วเราอยู่สองคนด้านล่างเขาเห็นแล้วแบบนั้นครับอ่าต้องหวังพึ่งครับการยิงของเอเลสและยิง stun ไปแอร์มันไม่โดนใครครับแล้วเจอเนี่ยเข้าลึกตามคาดครับดีฟ็อกลากเจอมาครับและเลือดเหลือประมาณ สองหมื่น ครับหมูพีเดินผ่านโฉบอยู่ครับและลุ้นเลยครับตอนนี้ครับเลือดเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ครับดีฟ็อกเห็นแล้วครับและเขาถอยออกฮะโอ้เขาทำถูกครับเขาเลือกที่จะไม่เสี่ยงต่อแต่เราเข้าไปต่อครับและได้ด้วยครับดีฟ็อกครับ
เอา เฮ้ย
God Slayer ตัวนี้โอ้แล้วเสียหมูพีไป
โอ้โห
ว้าว
โอ้ดีฟ็อกเซนครับ คือจังหวะนั้นหมูพีเข้าไปคั่วให้แล้วนะครับแต่ว่านั่นแหละฝั่งนู้นเขากัก damage นะครับไม่ลง damage ก๊อตแล้วก็รอจังหวะเรานะครับ เนี่ยค่อยๆเล่นแพ็คคู่เลยนะไม่ปล่อยให้หลุนไป split เล่นคนเดียวแล้วนะครับเนี่ยพยายามจะมาดันสูงเอาป้อมเอาเงินคืนหน่อยเดี๋ยวถ้าเคฟซี Talon เขาได้เงินคืนขึ้นมาเนี่ยผมว่าเขาพลิกได้มีโอกาสพลิกได้เยอะเหมือนกันนะครับ
แต่ตอนนี้เรื่องเงินเนี่ยไม่น่าจะมีผลเยอะแล้วเพราะว่าของเต็มกันหมดแล้วเกินห้าหมื่น
ใช่ใช่ใช่มันจะจุดเท่ากันแล้วมันจะกลายเป็นจังหวัดเอ้ยไม่ใช่จังหวะวัดจังหวะ
อ่า ใช่ จัง จังหวัดกรุงเทพมหานคร
โอ้ยขยี้เลย
เออไง
เกินไปหรือเปล่า มันเซ่มันเกินไปหรือเปล่า
เออ เขาเรียกว่า
เออ
จังหวะการการตั้ง position นี่แหละฮะ
เออใช่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยิงโดน เอ็น ที เอ็น ซี เขาลำใส่ครับแต่มีเกราะครับกระโดดหนีออกได้ดีฟอล์บอกว่าผมมารับแล้วแต่เขาพยายามจะตามต่อครับและไอปอสครับไปดัก เอ็น เค ก่อนทำให้เขาไม่มี damage มาเสริมครับจังหวะนี้สวยอยู่
โอ้เล่นสวยครับแล้วก็ด้านซ้ายประกบไว้ไม่ให้วันไปเติมข้างล่างนะครับ
ใช่แล้วไม่ได้เสีย flicker ด้วยนะฮะแค่เสียล็อกชิลครับ
มีลุ้นเสมอครับ
เฮ้ยเฮ้ยเอ็นเค
เฮ้ยหมูพี่หมูพี่ด้วย
เอ็นเคกับหมูพี อุ้ยหมูพีอุ้ยแต่ว่า เอ็น เค ไม่ยอมขึ้นมา
อ้า ว
เอ็น เค ขึ้นมาดี
เร็วเหงาเหงาเนี่ยเดินดักด้วงเลยเนี่ย
หลุมนี้หลุมนี้หลุมนี้เนี่ยดีฟ็อกครับเนี่ยมีการลากมาครับแล้วดีฟ็อกครับเจ็บเจ็บครับแล้วหมูพีจะเอาหว่าหว่าครับแล้วไปโผล่ตัวครับโอ้แล้วยิงใส่เจอเจอครึ่งหลอดกว่าแล้วครับแล้วยิงแอร์ไปครับพยายามจะไล่นะค่รับไล่เอาจริงดิเอาจริงกระโดดใส่เอาแล้ว
อยากกินแมลง เฮ้ย หมูพี่ อา
skill วืดครับเอาไม่โดนด้วยอุ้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 ย
เมื่อกี้เลยชะงักเลยครับเป็นซี่ครับเมื่อกี้ข้างล่าง OneTeam จะลงไปเติมล่างครับอยู่ๆเห็นผีครับผม
ครับผม
อ่าอยู่ๆมีเสียงกระซิบของสาวๆครับน่า
อ่า คือเดินไปตรงไหนก็หลอนน่ะ
เนี่ยคุณก็บอก เค เอฟ ซี Talon วินซี่อีกอ่ะเนี่ยเออภาคไวยไทย
ครับผม อีกแล้วครับ ธรรมดาครับ เออนะครับผมภาคกลางครับ
กากากรุงเทพ
เออกลางประเทศไทย
แย่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยแล้วเจอเจอเจอเจ็บเจอเจ็บ
อ้าวเสียอันตีเสียอันตีวินซี่เสียอันตี
อุ้ยเอาแล้วไม่มีเบสเซอร์อัพซัมชันครับจังหวะนี้เอเลสเปิดแล้วครับดีฟ็อกแทงนะครับและ เอ็น ที ซี มาเจอหน้าแทงใส่ เอ็น เค ครับแล้วเจอจะตายครับจากการยิงของเอเลสที่เนี่ยมีการยิงยิงกักกักอยู่
โอ้ย กลับ กลับไปเลยนะ
เอาแล้วฮะ
กลับไปเลยนะ
ตอนนี้เป็นเป็ดแล้วครับ
ลุ้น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 
กลับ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 อ่าแล้วก็สเลเยอร์ครับเราได้ครับรอบนี้ไม่ต้องลุ้นอะไร
อ่
โอ้ยื้อ
อะไร อะไรอะไรยังไง
บ้าบอ
บ้าบอ
ไม่รู้ผลจะเป็นยังไงนะแต่ผมผมบอกเลยว่า Talon
บ้าบอ
ยื้อเก่งมาก
เก่งเกินนึกว่าดูทีมไต้หวัน
เออ
โอ้กดดันจริงๆครับ โอ้แล้วมาต่อครับผม แล้วดันออกไปดันลำบากนะผมเอ้ยหลุนหลุนดันลึกครับหลุนดันลึกครับ
เอ้ยจะไปเล่นกับ เอ็น ที ซี เอาจริงดิเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาลงไปนะ
เร็วลีนี่แล้วดูครับเอานะไม่เจ็บไม่เจ็บแล้ว
เออเออเออ
slow ได้ครับหายไปครึ่งหลอดเอเลสมายิงครับเอเลสโผล่มาจากไหนไม่รู้ดิตะเก็ตแล้วหันกลับไปยิงฮะนี่ฮะโอ้
เออ
back shot ครับแล้วยิงไปพันสามเก็บไปครับเต็มๆนะแม้ว่าจะโดนนะ ulti อะไรก็ตามแต่มันไม่ตายไงแต่เขาตาย
เฮ้ยคีร่า หลุนหลุนไปแบบนี้ไม่ดีแต่เขาจะสู้นะครับเนี่ยเขาจะสู้นะครับ
เฮ้ย จะเอาจริงเหรอแล้วเบสเซอร์นั่นมากดดันใส่หมูพีครับแต่ว่าข้างหลังครับ
What เอ็นเคตาย
เอ็น เค ตายครับแล้วเขาไม่มีหลุนๆด้วยแล้วเขาเลือกในสถานการณ์ที่เสียเปรียบแบบนี้และดูเอเลสเดินเข้าไปยิงเดินยิงเจอใครอีกครับกระโดดหลบก่อนครับแล้วยิงครับ snipe ครับไม่โดนด้วยโอ้แต่เลือดเหลือน้อยครับโอ้ยแล้ว
วะวะ
เอ็น ที ซี อยากไปหลุมตรงนั้นนะเดี๋ยวโดนเก็บ
โอ้แต่เคฟซีทอร์เลือดเสียเลือดเยอะเกินไปนะครับ
อ่าใช่ครับรอรอเวลาครับรอเวลาแต่เจอเห็นแล้วครับว่าเขาจะรอเวลาครับพยายามจะเดินกดดันครับแล้วไปเปิดกอสเลเยอร์เอาแล้วครับช็อตนี้เรมะโผล่ล่างด้วยครับอ่าแล้วไปเปิดใส่เจอก่อนเลยครับหลุนๆครับเดินเข้ามาเจอหน้าเอเลสครับวาง
เฮ้ยเรียวมาโผล่ล่าง
skill ก่อนแต่ยังไม่เข้าเต็มที่ครับแล้วเลือด เก้าพัน ห้าพัน ครับลงมาและได้อีกแล้วครับหมูพีโอ้ตรงนี้โอ้
เฮ้ย
my god ครับและด้านขวาครับไอ้ปะโปเดินมากดดันครับแต่เอเลสยิงนิ่งๆยิงนิ่งๆนะครับดีฟ็อกครับยังคงที่จะแทงอยู่แต่ว่าตัวเองตายมีก่อเกิดครับกำลังจะยืนขึ้นมาค้ำต่อและดู เอ็น ที ซี ตามเข้าไปเอเลสยิงเอเลสยิงครับและและหมูพีมาจากด้านขวามาแล้วจ้าหมูพีที่อยู่ด้านแล้วชนกับเอ็นเค
ลิเลียลิเลีย ไอ้ป๊อตไอ้ป๊อต
ไปแต่ว่าตายไปเหมือนกันแต่เอเลสครับเกิดกันใหม่กันแล้วด้านบนหมูพีครับไปบวกกับหลุนๆครับแต่ข้างล่างเอเลสครับบวกกับคายแต่ว่าคายอีกครับสามารถที่จะฆ่าได้แต่ว่าไปแล้วครับบอสเนียนบอสบอกว่าผมเนียนนะเพื่อนเซียนผมเนียนกว่ามาแล้วมาแล้วแต่ว่าฝั่งข้ามมาสองคนเพื่อที่จะกันแต่หมูพีครับเดินตามมาเหมือนกันโอ้โหน่าจะกันได้แต่ไอ้บอสไม่น่าจะฝืนครับแต่ว่าก็อตเลเยอร์กำลังจะมาจะเอายังไงกันต่อ
ลิเลีย ลิเลีย ตรงกลางตรงกลาง แล้ว
จะเอายังไงต่อสองสอง
เล่นได้เล่นได้เล่นได้
สองสองนะครับไอ้บอสเดินมาครับเขามีเกราะกันเวทแล้วครับแต่ว่าหมูพีเลือกที่กันแล้วว่าบ้านบ้านแล้วแกที่เราต้องกลับบ้านต้องกลับบ้านบ้านตีตีกลับไปก่อนกลับไปก่อนไอ้บอสครับตอนนี้เหลือหนึ่งต่อสองครับซื้ออยู่กลางวงครับและแข็งแข็งยื้อกันได้โอ้ยดีว่านะหมูพียังวาร์ปทันไม่เสียบ้าน
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย ต้องกลับก่อน
สามนาที แมตช์ที่ยาวนานที่สุดแล้วตาตานป้าบโดนเอเลสครับมีใครเข้าไม่ถึงตัวไหมคาอีเดินมาเบสเซตออปชั่นโอ้แล้วเข้าถึงตัวแต่ว่ากระโดดหนีได้ด้วยดิสันเกตสับเข้าไปครับโดนสามด้วยทูดาเมจครับแล้วถอยกลับมาครับดีฟ็อกโอ้และลูดใส่เจอเจอจะตายแต่ยังตัวไม่แตกครับไอออนเบอร์มาเจ็บหนักๆครับแล้วยิงสวนกันไปสองพันแปดร้อย
เจอ อุ้ย
กว่าๆก็เจ็บเหมือนกัน
ต่างฝ่ายต่างเจ็บนะครับ
อืมดีนะผมสินคำนวณ
อืมเอามาอีกแล้ว
ตานปั๊บโดนดีฟอกครับแล้วเขาเล่นลึกครับเบสเลตออปชั่นไม่โดนเอเลสครับโดนแค่ดีฟอกคนเดียวและสับใส่เจอและไอปะโปมาด้านหลังครับเจอหลุนหลุนครับมา
เฮ้ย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 
skill ใส่ครับแต่คาอีกยิงฟรีครับและดูครับการลูดของหมูพีแล้วแต่ว่าดีฟอกตายแล้วโอ้แล้วเขาโซนอยู่หน้าบ้านด้วยครับและเสียตัวค้ำของเราไปฮะ
เฮ้ย ลิเลียลิเลียเขาเช็คลิเลียอยู่ครับ
โอ้ย เข้าไปสองครับโอ้ยแต่ว่าเขาเอาจบเลยฮะ
เขาจะจบครับ
เขาเห็นแล้วครับว่าไม่มีตัวค้ำแล้ว เอ็น ที ซี ยืนไม่ไหวครับและตายก่อนเร็วมากครับ damage มันล้นเหลือครับและเอเลสโดน stun ครับไม่มีใครช่วยล้างต้องรับ stun เต็มๆครับและเจอครับไปเกี่ยวใส่เอเลสส่วนคาอีกครับยิงอยู่ตรงกลางครับและหมูพีครับโดนตามติดจากหลุนหลุนครับและ เอ็น เค ครับก็เกี่ยวไอปอสโปตอนนี้เอเลสครับมีเป้าให้ยิงเยอะมากครับและดูครับคาอีกครับเข้าไปยิงแต่ว่าคาอีตายมีก่อเกิดเหลือเอเลสคนเดียวครับยืน
โอเค
one man standing โอ้และยิงใส่เก็บหวาหวาได้แต่เหลือสองคนเอเลสสร้างช็อตปาฏิหาริย์ได้ไหมเหลือสามคนเขาเหลือเยอะกว่าและไม่มีใครเหลือและสุดท้ายเป็น OneTeam ที่มาจบเกมนี้ได้ครับต้องยอมรับจริงๆ
สาม สามสิบสี่จุดห้าสิบเจ็ดครับ